สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำครับ ข่าวแรกในวันนี้นะครับจะพาไปดู ข่าวขี้ยาดวงซวยนะครับ ได้ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่านูโวสีขาวดำหมายเลขทะเบียนขอไข่ขอไข่877 สมุทรสาคร ขับมาบนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีขาเข้าพัทยา หน้าทางเข้าวัดอู่ตะเภา หมู่ 10 ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี แล้วล้มเองทำให้มีแผลแตกที่ใบหน้าอาการสาหัสนะครับ บริเวณใกล้กันก็ได้พบกับยาบ้าแพ็คอยู่ในหลอดกาแฟจำนวน 5 เม็ดครับ ตกอยู่บริเวณข้างกายของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บก็ได้ถูกนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลชลบุรี และถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจอายัดตัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ งานนี้ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าสงสารได้หรือไม่นะครับ คงจะเป็นความดวงตกสุดๆของ ขี้ยาคนนี้เลยนะครับ ข่าวต่อมานะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนบรอนสตรีทตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ เมื่อนายอดิศักดิ์ชนะมารอายุ 22 ปี ขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่น PCX สีดำด้าน หมายเลขทะเบียน 1กไก่บใบไม้ 9390 นครราชสีมา ออกมาจากบ้าน เพื่อจะเอารถไปล้างและขี่ไปเติมน้ำมันนะครับ ภายในเมืองทองธานี ขี่มาสักพัก รถของเขานั้นได้เกิดดับ แล้วก็มีไฟลุกไหม้ขึ้นนะครับ จากใต้ท้องรถ และไฟได้ลุกลามไหม้ทั้งคันภายในเวลา 20 นาทีครับ เจ้าหน้าที่ ได้เข้ามาระดมฉีดน้ำนะครับ เพื่อดับเพลิงใช้เวลาถึงประมาณ 15 นาทีครับ เพลิงจึงสงบ รถจักรยานยนต์ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันนะครับ เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่ทราบสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ครับ ข่าวต่อมานะครับ เป็นข่าวการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 4 โดยนาวาเอกสราวุธบุตรเสรีชัย หัวหน้าชุดชค4 กองร้อย541 และ 546 ได้ทำการจับกุมกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาครับ ที่ได้ลักลอบข้ามแดนผ่านเข้ามายังประเทศไทยนะครับ ในบริเวณจุดตรวจกัมพูชา A3 ส่วนฝั่งไทยเป็น A4 นะครับ ในพื้นที่เป็นสวนลำไย ในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อน โดยสามารถจับกุมได้ในช่วงเช้านะครับ เวลา 4 นาฬิกา หลังจากที่ควบคุมแรงงานทั้งหมดนะครับรวมเป็น 48 คนนะครับได้แก่ชาย 18 คน หญิง 23 คน และเด็กอีก 7 คนนะครับ จากการสอบถามได้ทราบว่าทั้งหมดจะเดินทางเข้ามาเพื่อรับจ้างเก็บลำไยนะครับในพื้นที่ อำเภอโป่งน้ำร้อนและอำเภอสอยดาว โดยมีผู้นำทางเป็นชาวกัมพูชาครับ นำมาส่งที่ริมคลองกั้นระหว่างแดนเมื่อเวลา 4 นาฬิกาจึงได้ข้ามมานะครับแล้วก็ถูกจับกุมตัวได้ โดยทั้งหมดจะต้องเสียค่านำพาถึงคนละ 4-5,000 บาท ต้องจ่ายล่วงหน้ากับนายหน้าก่อนเดินทางนะครับคนละ 1,000 บาท หลังจากที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้แล้วนะครับก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชามารับตัวกลับไปดำเนินคดีที่ประเทศกัมพูชาต่อไปนะครับอย่างไรต้องขอฝากนะครับกลุ่มแรงงานทั้งหลายถ้าจะเดินทางเข้ามาขอให้เดินทางเข้ามาอย่างถูกกฎหมายจะดีกว่านะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับเราไปดูประเพณีพื้นบ้านของทางอีสานกันบ้างนะครับ เหตุการณ์นี้ชาวบ้านในอำเภอเมยวดีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้เข้าไปจับตัวอ่อนนะครับของลูกต่อหัวเสือนะครับเพื่อจะไปขายในหมู่บ้านในช่วงเทศกาลตรงกับบุญเดือน9นะครับหรือที่เรียกกันว่าข้าวประดับดินนะครับโดยชาวบ้านจะใส่เป็นชุดหมีที่ทำจากถุงปุ๋ยเย็บด้วยมือนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ แม่ตัวต่อหัวเสือเนี่ยเข้ามาต่อยได้นะครับในระหว่างที่จะเข้าไปเก็บตัวอ่อนของที่อยู่ภายในรังนะครับที่อยู่กลางทุ่งนานะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะตรงกับเทศกาลบุญเดือน9พอดีเลยนะครับ บุญเดือน9บุญข้าวประดับดินเป็นประเพณีหนึ่งนะครับ ในฮีต12คอง14ของชาวอีสานนะครับ เพื่อเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นิยมทำกันในวันแรม14ค่ำเดือน9หรือที่เรียกกันว่าบุญเดือน9นะครับข้าวประดับดินจะประกอบไปด้วยข้าวและอาหารคาวหวานพร้อมหมากพลูบุหรี่ที่ห่อด้วยใบตองกล้วยนะครับนำไปวางไว้ตามต้นไม้แขวนไว้ตามกิ่งไม้ตามบริเวณกำแพงวัดหรือวางไว้ตามพื้นดินนะครับจะใช้ชื่อเรียกว่าห่อข้าวน้อยนะครับพร้อมกับเชิญวิญญาณของญาติมิตรนะครับมารับ นะครับจากนั้นเนี่ยภายหลังจะได้มีการทำบุญเลี้ยงภัตตาหารนะครับแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรแล้วก็จะอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปโดยการหยาดน้ำหรือว่ากรวดน้ำนะครับไปให้ด้วยซึ่งปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 6 กันยายน 2564 ครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับ รีบรีบส่งคลิปของท่านเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทาง Skytime ข่าวภาคค่ำขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยเหลือ พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านในการเพิ่มช่องทางการขายให้ฟรีเลยนะครับ โดยท่านสามารถส่งคลิปความยาวไม่เกิน 1 นาที บอกรายละเอียดของสินค้าและบริการที่จะชวนคนให้มาซื้อนะครับ บอกช่องทางการติดต่อซื้อขายและการจัดส่ง พร้อมทั้งส่งคลิปของท่านเข้ามาใน inbox แฟนเพจสำนักข่าว Skytime ครับ เราจะนำคลิปของท่านไปออกอากาศโปรโมทให้ในช่วงข่าวของเรา เผยแพร่ออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับผม ทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ